โอ้ยเดี๋ยวก็ลงคนลูกมันแหน่มันนั่งกับอาจารย์ก็บอกมันไปก็บ่ไป
อันนี้ท่านนายก
อย่าเพิ่งกินเบิดก่อนได้แม่ถาส้นแก้วกับเฮาก่อน
เป็นหัวหน้าองค์กรต้องให้ก่อน วันนี้ก็สิถามมาแอบ
นายกนายอก็ขอลา
เอาละ
นี่มาถาลูก
แล้วเบื่อหน่าย
ต้อง เว้ย
สิฟ้าวนอน
เพื่อหยังเจ้าเฮ็ดดีกระดอกกระเดือ
ว่าเขา ได้ได้ไอ้
ถือไปอีกยักทอที่เขาว่าหอดท่านว่า
แซ่บปะ
แซ่บเด้อ
เขาว่า
ท่านว่ามันก็ฮอดอยู่แล้วท่านว่าเนี่ยเขาก็เข้าประชุมใหญ่ท่านว่าก็เลือกตั้งนายก
คัก
อืมท่านว่ายังที่เขาว่าเป็นสองสมัยไปเลย
ใหม่ สองสมัยยังเขาบ่อยเพิ่นถามเพิ่นก็บ่ถาม
แม่ป้าเจ้าน้ำแข็งไปสาย
เอานั่นเด้เจ้าบ่เห็นจักเทื่อผมมันกินได้
ง่ายๆว่าพากันเฒ่า
เป็นไปเออ
อยู
แล้วก็จุ่มแล้วก็ตี
่อย่าเพิ่งกินเบิดได้แม่ถาสด
แม่ยายหยินคือกัน
อาจจะเป็นในเปลี่ยนโซ่ส่งเคาะสกัดคน
เขาก็บ่ได้ตีหยังเฮาดอกแต่เฮาว่ามันมันสามปีถ้าให้อีกสมัยหนึ่งมันอีกสามปีมันบ่เอานะ
ใส่ปีเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงตัดคน
อืม
ข้อยบอกพี่อู๊ดให้การบ้านว่าถ้าต่อปีหนึ่งได้เป็นสองสมัยหนูสิต่ออยู่
เออ เดี๋ยวสิบอกเพิ่นใหม่
เพิ่นว่าเดี๋ยวพี่จะไปถามไอ้ไอ้นั่นให้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นรับปากแล้วบ่รับสิประชุมนี่ล่ะเพิ่นฝากผู้ใหญ่ว่า
หายหาย หายหาย
กินแล้วสุขภาพแข็งแรงเด้
ให้เบิ่งเรื่องไอ้
ป้าดนายก
อ
นายกคนต่อไป
โอ้ยเจ็บท้อง
โอ้พอจะไปเห็นแสบคักเห็น
กินข้าวเหนียว
อ้าวมัน
มันมันเศร้าป่วยบ่บักน้อยจ้ะ
ต่อไปข่อยสิได้เฮ็ดอีก
กาแฟ
พอย่านอยู่
ยังบ่
แถมสิซื้อบักหน้ามาเองพร้อม เป็นไข่คุณซื่อๆ
ไอ้แตง
โอ้ยกสด
อีโหน่ง
มือขึ้น
ยกสด
ยังไอข่วงข่วงอยู่
ง
บักหลาโตน
แต่ว่าก็ม่วนคือเก่า
าน ยกเบิ้งยกเบิ้ง
โตนเอ้ยบักหลามานั่งไก่ยายเพ่นนี่ไว้เดี๋ยวจะ
เอาวางไว้วางไว้
อาจารย์ปอ
พาไปสมรถ
อาจารย์ปอกับปากลาน
แก้วใดล่ะของอันนั้น
เดี๋ยว มันนั่งในท่างามกว่าหมู่ของอาจารย์ปอกมัน
ที่ไหนก็ มานั่ง
เออมันหย่อยดิแม่เออดิแม่หลอกเสือเฮาเสียบซักเนาะ
มันว่ามันเห็นผีดีนะเพิ่นเลยเฮ็ดให้มัน
เอาบาปเนี่ย
หย่อยหย่อย
จะได้นั่งจอคอ
เอาแก้วอัน แก้วกาแฟเก่าไปใส่เบิดเถอะ
ผู้อยู่ในตู้พุ่นแหล้ว
เดี๋ยวให้ไอ้
ปาดน้ำผึ้งเจ้าเอาปานนั้นบ่
ไอ้บีบีบ้องขอย
อืม
กาแฟเขามาซื้อเอาอยู่บ่
ลูกหาแล้วก็บีบบีบหน้าลูกก็เทใส่แก้วให้
บ่แม่นแก้วสิส่งน้ำแข็งให้บีบีมันบ่เห็นแก้ว
นั่นนี่
ก็ได้แล้ว
โอ้นี่เด้นี่เด้ไอ้แป๊ะ
ว่ามันบ่เคยได้กินเด็ดก็บ่ได้ล้างไว้
แต่ก็แซ่บกว่าอันนั้นเขาว่า
พวกเขาซื้อมากาแฟ
นี่เคยน้ำผึ้งมะนาวแม่นบ่นี่
เอ้ยเบิดแล้วบ่ได้ส้นแก้วมัน
แม่นแม่นน้ำผึ้งมะนาวป่ะ
อืม
บอกข้อยกำลังว่ากาแฟอยู่ไสคือบ่มีกินนะ
เอาเอาไปบอกจักหน่อย
เออเฮาไปนี่แล้วอันอีหยังก่อ
เฮียลูกจักหน่อยก็ได้
น้ำสองเด้
และน้ำสองได้กาแฟ
บ่บัดนี้
เออแซ่บแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปากข้อยกำลังแซ่บอยู่
ไอ้พี่นี่กำลังแอบไอ้พี่นี่กำลังแอบเจ้าเราก็หอดหัว
อันนี้ อันนี้น้ำซี่น้ำหาแล้ว เพราะว่า
คุณน่ะคุณน่ะเอ้ยกินแล้วแซ
เฮาใส่กาแฟแต่ก่อนเฮาเฮ็ดใหม่ๆเกลืองกาแฟ่ย้อนหยังบอกเฮาเคาะ
บกึบ
ข้อยก็ฮู้ว่าข้อยกิน
จะโอ้เฮาบ่จัก
ไหน
คู่มื้อกาแฟนั่นบอก
เป็นทาได้เป็นทาได้
แม่จ๋า
กินเลย
นี่บัดนี้ของเจ้าเป็นสี่เป็นหาแก้ว
จะเศร้าแล้วบ่
เออ
แล้ว แต่ก่อนเฮาคอถิ่มเบิดเนาะเฮาใส่กาแฟใหม่มันเหลือเกลือง
ป้าข้อยกินมาคู่มื้อเด้กาแฟแต่ข้อยกินแบบใส่ถุงใหญ่ๆนะ
ไปเบิดตู้ใส่น้ำ
ใส่น้ำที่มันอุ่นจักหน่อยข้อยก็กินไปเรื่อยข้อยก็เทน้ำเพิ่มให้มีกินกาแฟอยู่ในหั้นมันก็กินน้ำหลายๆ
นี่เพราะว่าเพลงหนึ่ง
น้ำบักนาวน้ำบักนาว
บอกบางเทื่อมันก็บ่แม่นเลือดขี้ลายนะมันจะเป็นเลือดลมเนาะ
สองสาม
มันบ่ได้กินเป็นกาแฟขมกาแฟหยัง
สี่
นอนแม่จ๋านอนนอนนอน
แต่เป็นกินกาแฟให้มันหอมในมีกินกาแฟ
ไปบ่หยิบไป
เอาหงาย
ในน้ำ
ใส่ตู้โอ้ยไปเนี่ย
ตึง ลุก
ใส่ตู้เย็นไว้ลูกคุณแม่เรามีไปค้าขายไปไม่เต่ามาเป็นขวดหนึ่งขวดหน่อยกัน
หงายตึงหงายตึง ไปแล้วจ้า
มีพักหนึ่งเคย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
กินเป็นบักน้ำบักน้ำกินน้ำด่าง